อุ้ยพี่น้องเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะพุ่นนะดอกบักงามหนึ่งว้าย อุ้ยดอกบักงามหนึ่งพุ่นนะอุ้ย แจ็คพอตค่ะเจอแจ็คพอตจ้าเห็ดดำอุ้ยหลาย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฝนดูว่าเพิ่นเก็บได้อีหยังบุพี่น้องแพทย์ว่าเอาไว้หีล่ะแล้วว่าเอาไปก็ได้มองนั่งแนวนั่งพ่อแม่พี่น้องจ้าแนวปูนั่งอะแม่ <laughs> พาไอเขาไปอีกแล้วบ่
Pude.
อย่า
Ligesom pude.
หมอนเพิ่นว่า อันพ่อแม่พี่น้องพามาเก็บเห็ดหนังไก่หรือว่าพ่อเห็ดหยังก็เอาเพิ่นน่ะล่ะแต่ตอนเนี้ยเห็ด เจอเห็ดหนังไก่
Het nog, het nog kai,
เห็ดหนังไก่อะ <laughs> มาลุ้นลุ้นนำกันนะจ๊ะวันนี้จะหมานเหมือนทุกวันไหมคะแต่เนี่ยก็หมานแล้วแหละอืม หมานแล้วล่ะเห็ดหนังไก่สวยๆเนี่ย ดอกน้อยๆพี่ตาเอาบ่เอาคือกันเนาะ จ้ะ เห็ดหนังไก่จ้าเห็ดหนังไก่ อุ้ยเรานั่งเหรอได้นั่น พาสปอร์ตเด้อเจ้า นี่อีกจ้ะ ดอกหนึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บัดมือนั่นคือหลายแท้ แต่ของเก็บไปเบิดแล้วคือว่าแล้ว อ่า นี่อีกจ้ะมือนี้มีหมูคุยเด้อจ้ะเด้อโอ้ยเนี่ยแล้วเหี่ยวตัวล่ะเหี่ยวเหี่ยว มื้อนี้มากับอ้ายก็เลยมีเพื่อนคุยแต่เราสิย่างก็เฮาได้ขนาดใดบ่รู้จ้ะ ก็ มากับอ้ายกะ ขายว่าเก็บไปเรื่อยๆนะพี่น้องจ้ะ ก็บ่ได้เฝ้าบ่ได้หยังค่ะ เพราะว่าเฮามีคนมานำเนาะ เสร็จแล้วก็สิได้พากันไปหานั่งกิน ข้าวกินน้ำ นี่อีกจ้าดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะสวยๆเลยนะคะ วันนี้ขอตัดอย่างนี้เด้อ เพราะเฮาก็สิได้ไปตัดอีกคือเก่านะพี่น้องแต่เสียดายขาแห้งเนาะเอาขาก่อนขาแล้วแสบพุ่นนะ <laughs> เห็นพอทำบ่ตัดก็เสียดายขาเนาะเบิ่งพุ่นนะขาบอกยังสวยงาม ขาเขาใหญ่มากเนี่ยโอ้ยตั้งเทือก็ หักเอาก็ได้เนาะ ดอกนั้นเน่าเด้อจ้ะเด้อเบิ่งทีละ ทำอย่างเงี้ยระวังมาดาม ระวังอะไรรู้ไหมคะเจ้าสีเห็ดมีดเสียอีก งามหลายพุ่นนะ อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แฟนแพทเพิ่นกะ ย่างเล่นโทรศัพท์ไปนำกะย่างนะกลเฮาเลยซ่าๆไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปกับพยายามเอิญแล้วเลยอ้าวย่างน้ำกลมาบอกให้รออยู่ฝุ่น ว่าเดี๋ยวสิกลับไปหาเอา ยายแห่ก็ เออเออสัน <laughs> ป่างามงาม สดชื่นมากเลยจ้ะคุณนะสวยบ่คะ อุ้ยดูขาเด้อถ้าเบิ่งขาเด้อดอกนี้ต้องเอาขามาให้ดูด้วยนะ คุณนะ ปาดงามขนาดเลยเจ้าว่า สวยมากเฮ้ย ขาสวย มันเกิดน้ำสีมันเกิดน้ำหยางสีมันก็เลยขางามจ้ะเขาดันหยาขึ้นมาเนาะ เฮ้ยงามหลายพี่น้องจ้ะ อันนี้นี่คือดอกน้อยๆของเพิ่น สิพยายามเก็บบ่ให้เปื้อนค่ะเฮ็ดความสะอาดยากยากก็ยังวะ มันยากแก่การเฮ็ดความสะอาด <laughs> คักเห็ดตัวนี้ มัน โอ้ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องนะจ๊ะนี่แต่บรรยากาศดีดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบางทีละ อ๋อนี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋าฝนก็มาแล้วนะคะ ฝนก็เทลงมาแล้วจ้ะ ขาแล้วอวบคักเด้อบางทีละ สุดยอดเลย มองนี่หลายแห้งแต่ว่าคืออยู่นะหมองหกแท้ดอกน้อยพร้อมดอกบ่ใหญ่จ้ะ ก็เอาแค่ที่เขาเอาได้แหละเนาะ ดอกเล็กมาก เดี๋ยวไปเอาฝั่งนั้นนะ โอ้ยเดี๋ยวอายาดอกใหญ่ก็มีค่ะ สวยๆเลยนะ ปาดพี่น้องแจ็คพอตจ้าเจอเห็ดดำปาดอุ้ยดอกบักงามหนึ่งปุ่นนะอุ้ย แจ็คพอตค่ะเจอแจ็คพอตจ้าเห็ดดำ อุ้ยยะ บักงามหนึ่งดอกใหญ่เนาะดอกใหญ่สวยมากค่ะเก็บเห็ดดำด้วยนะคะนี่ นี่โอ้ ดอกใหญ่ค่ะ นั่นเห็นบ่ หมานแล้วข่อย เห็ดหนังไก่กับมีได้อยู่ข้างๆว้า เจอของดีจ้ะ ปาดขายาวขนาดเลย อายแพทยืนตากฝนว่าสิบ่ให้เราไปลอยรถละล่ะฝนมันตกไหมฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้วเราบ่ มีหมวกมีเหมิกมีหยังมาดอก ให้เราไปลอยอยู่รถซะ โอ้สุดยอดจ้ะ สุดยอดนะคะเนี่ยเจอเห็ดดำด้วยเดี๋ยวแยกแยกเห็ดกันเด้อ แยกเห็ดดำต่างหากเห็ดหนังไก่ต่างหากมันคอยเวลาเฮาอันนี้มันคอยบ่อันนี้ มันคอยบ่ลกนะแม่พี่น้องจ๋ามันบ่หกใส่กันเนาะ ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ เอามีดกันกลางไว้เลย ขออนุญาตนะจังสินะ งามขนาดเลย ดอกใหญ่ พอพี่น้องถามว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาติมันบ่คือเห็ดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อถ้าจะเปรียบกับเห็ดบ้านเรามัน มันบ่คือกันดอกพี่น้องมันคนละประเทศเนาะจักสิให้เปรียบใส่เห็ดหยังข่อยก็ได้ข่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อว่าข่อยสิเปรียบใส่เห็ดหยังให้หมู่เจ้าฟัง <laughs> มัน มันเห็ดคนละประเทศอันนี้มันขึ้นล่าตัวนี้บ่เอาเด้อตัวใดที่ขึ้นล่าเขาอย่าไปเอา ขึ้นลาแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนั่น อุ้ยน่าเสียดายเนาะ ดอกนี้ใส่ได้อยู่ดอก ดอกง่ายๆขึ้นล่าไหม ข้างในเลย วาดขึ้นนะอย่าบอกเลยขึ้นล่าเบิดนั่นนะเห็นป่ะพี่น้องมันขึ้นลาไหมว้าใส่บ่ได้เลยขึ้นล่า เสียดายเนาะ เอาเฉพาะที่เขาเอาได้นั่นแหละ เสียดายก็เสียดายนะเฮ็ดจังไดได้ งามขนาดเลย มันขึ้นลามัน เอาไปกะ อันตรายกับชีวิตเนาะ นี่ เห็นน้ำบ่น้อยเนาะอันนี้บังพอดีเลยคุณนะเบิ่งขาเราเด้อ พี่อีกข้างในพี่อีกโอ้ยเยอะมากจ้ะ ขออนุญาตเอานี้ออกหน่อยนะ เจ้าไปอยู่พุ่นเด้อ คอยสิเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง สวยๆเลย หมายคือจังจับแยกออกจากกันเวลาโยนนะ โยนไปหากันคือเก่ามาดาม เจ้าก็ได้ ปะนั่นน่ะบอกตะของว่าแยกแยก <laughs> สวยเลยจ้ะ ทั้งเทือเป็นปลาที่เฮาคุ้นเคยแต่ว่าเฮายางบ่สุดเฮาก็บ่ฮู้ได้พี่น้องว่าหม่องใดมันมีเห็ดหยังแน่ๆเนาะเนี่ยคือจังเนี่ยเห็นบ่ แต่ลางปีเขาก็บ่ขึ้นขึ้นบ่ตรงเวลาที่เฮามานำจังซี่นะมันก็เลยกลายเป็นว่า โอเคจ้ะ แต่เห็ดดำเห็ดหนังไก่พุ่นน่ะ โอ้ฝนหยุดแล้วล่ะ ตกอยู่แต่ตกบ่ค่อยแห้งปานใด เอียพุ่นน่ะบักงามหนึ่งโอ้ยหักเบิดแล้วจ้ะ หักหมดเลย เห็ดสวยของค่อย เสียดายเนาะเห็ดดำใดบ่ทั้งเบิดดอกบักงามๆทั้งนั้นเลยมันทั้งขึ้นล่าไหม มันขึ้นลา ดอก เห็นน้ำบ่นี่ฮะ เห็นบ่นี่พี่น้อง <laughs> เห็ดได้นี่นะ ขาบักเง่าหนึ่ง ขาแบบสวยยาวมาก แสบมองขาเนี่ยเลยเด้อ แผัดผัดนี่พ่อแม่พี่น้องว่าผัดเห็ดกินให้เบิ่งเนี่ยฮะลังเทือ อันส่วนมากก็สิเป็นแกงผัดกับเห็ดอยู่แต่ว่าบางเทือ อันบ่ได้เฮ็ดคลิปก็มีแต่ว่าเฮ็ดกินอยู่ ผัดกะเพราผัดแบบว่าผัดใส่ผักร่วม คือเห็ดที่เฮาซื้อมาจากตลาดใช้แทนกันได้จ้ะ เนี่ยแล้วก็ เห็ดซุปใส่บะเขือก็แซ่บ ทั้งสองเห็ดนี่แหละแซ่บ แซ่บคนละแบบ ดอกน้อยๆหนึ่งเนี่ยเอาวะนี่ พี่ดอก เนี่ยบ่สังเกตบ่เห็นเนาะ นี่ ถ้าเบิ่งขาเด้อพี่น้อง ขาเราแบบโอ้โห มันสุดยอดอีหลี <laughs> ขาใหญ่ใหญ่ ท่านเขาตัดเอาเนี่ยเสียดายแย่เลยบ่ได้ขาเพิ่นเนาะ ขามันใหญ่ หยังของเจ้านี่ฝนโอ้ยพี่น้องเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะพุ่นนะดอกบักงามหนึ่ง ว้าย <laughs> เห็นหัวหน่อยๆแพทย์ว่าเออมันสิเถาหรือบ่เถาที่แรกว่ามันมีดอกเดียวสิบ่เก็บ แต่ว่าขาแอบลมอยู่เด้อแต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะเอาไปก่อนเนาะเอาไปก่อนจ้ะว่าแต่สามเห็ดแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ มวนมวนหมันหมานคือเก่า นี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตเด้อ จังสีเลยเพราะว่า เปื้อนมากเลยค่ะ เผื่อมาดามบ่มีเวลาไปเฮ็ดความสะอาดน่ะนะ เพราะว่าเออนั่งเทือมันบ่ได้ ว่างเขาเฮ็ดไปเลยก็ดีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องในกระตาน่ะก็ลักเฮ็ดไปแล้วนั่งเศร้าเมื่อย เฮ็ดความสะอาดไปแล้ว แม่เห็นอีกกลุ่มใหญ่เลยมาเบิ่งกัน ว่าจะใช่ไหมเห็นขาวๆแม่นอยู่จ้ะ ใช่เลย เพียโอ้ยพี่น้องเอ้ย กลุ่มใหญ่มากพุ่นนะเห็นปะตั้งแต่จากพี่นี่เนี่ยไปหอดพุ่นเลยพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะยาวเลย <laughs> กลุ่มใหญ่เลยจ้ะ เก็บกันเลยนะคะ เห็ดหนังไก่จ้ะอันนี้ดอกบางเนาะ อันนี้เป็นดอกบางชนิดดอกบางเห็นบ่สีมันสิบ่ค่อยสมปานใดดอกบาง จะออกขาวนิดๆนะคะ ฝนหน่อยกะ หยุดหน่อยกะตก นี่สีส้มเห็นบ่นี่ อันนี้สีส้ม ดอกหน่อยเพิ่นจงไว้จ้ะ ปาดมาดามทองห่อ เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนเนาะ บื้อเจ้าเบิ้งเดี๋ยว งามขนาดเลย เอาไม้ออกก่อน เอาไม้ออก จะได้เก็บ ถ่ายรูปก่อน ขาเรา มีดขอยอยู่ใส่ สุดยอดเนาะ สุดยอดความงามเลย เขี่ยออกเสียว เบิ่งติล่ะ สวยๆเลยค่ะ กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มนี้ Hi Skate เอ็มอีมอนชิลีมอน อุ้ยท้องห้อง อย่าลิสุลถึนเนี่ย ฉันหิวเข่าแผดว่าฉันหิวเข่านิดหน่อย ดอกนั้นหน่อยโพดจงไหวซะเนาะพี่น้อง มันเทื่อก็ได้ คุณนะทั้งผุ่นอีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยขามไปเอาทั้งผุ่นเนาะ มาเอาฝั่งนี้ก่อน สวยมากตรงนี้ งามหลาย ให้พี่ปีมาเอาเห็ด โอ้ยนี่ดอกนี่อ่อนๆบ่เอาเด้อมันมันมันนิ่มนะพี่น้องมันนิ่ม ขา ขายาวสวย ตรงนี้หลายดอกเลยเด้อนี่ ยังเอาได้บ่นี่โอ้ยเละเบิดแล้วบ่เอา นี่ โอ้ยบางคนก็ขับรถเขามาได้ยังเขาบ่ให้ขับรถเพิ่นก็ขับเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ก็อันสวนมอเตอร์ไซค์ขับเขาบ่ให้ขับเด้ เพิ่นเพิ่นห้าม มันยางไกลแต่ว่า เขาก็ต้องทนยางพี่น้องเขาไม่ให้เอารถเข้าเขารักษาธรรมชาตินะแหมเขาก็บ่อยากฝ่าฝืนกฎเพิ่นเนาะ อุ้ยหมานหมาน นี่อีกจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างนี้อีกจ้า นี่ดอกหน่อยๆเพิ่นนะสองดอกเอาไว้ก่อนเนาะ หน่อยโพดจ้ะ เล็กมาก อ๋อนี่อีกพี่น้องดอกน้อยๆกำลังว่าสิออก กำลังว่าจะออกไปที่ใหม่ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปป่าใหม่ ก็พอ พอดีเลย นี่อีกจ้ะโอ้ยสะท้อนแสงดีคักเนาะเธอเนาะ เห็ดหนังไก่นี่เราสะท้อนแสงงามๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆเพิ่น ดอกรุ่นนี้ก็แซ่บ มันบ่น้อยจนเกินนะก็เอาได้อยู่ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะฟินกันแค่นี้ก่อนเห็ดตัวนี้ก็มีซ้ำนี่มันออกซ้ำนี่จ้ะพี่น้องจ้ะนำหาแล้วบ่พอแต่ว่าหมานเห็ดหนังไก่ได้เห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้าอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าเด้อพี่น้องคุณนะบรรยากาศเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกจ้ะอีหยัง ป่าของเราคุณนะผู้บ่าวแต่ฟาเวล ฟาเวลเพิ่นว่า ฟาเวลนี่แปลว่าสวัสดีเด้อค่ะแปลว่าอ่านบายบายนั่นล่ะ ลาก่อน <laughs> ไปละจ้ะ